กาย
ครับแม่กาย
แม่กายคนสวย
แม่กายฝันแม่น
แม่กาย เป็นจังไดฝันดีบ่ครับ
โอ้ย
พ่อใหญ่มาบอกไป
ดี บอก บางหันมันพุธหันมันพุธเป็นบ่มองหอดบางหันเรียกเล่าหันบ่ ไปฝันว่าเขาผีมาเขียนให้ อัน543มันไปออกเลขเล่า
543
อืม
ออกเลขเล่าแต่ว่าก็สิซื้อคือเก่าล่ะ543สิซื้อเลขใหญ่คือเก่าล่ะ
อืม ซื้อไทยคือเก่า
อืม
ตามคือเก่าบ่แม่ไก่
แม่น แม่นตามคือเก่าหามันลอยออกมาเขาเลขใหญ่อีก
เพิ่นมาว่าจังไดแม่กายเพิ่นมาเขียนให้เลยวะ
ฮะ แล้วเพิ่นมาเขียนให้สามตัว
ครับ
543
เขียนตัวสีใดครับแม่ไก่
อันจักสิแม่นสีใดหั้งลุกขึ้นมาอันเห็นเพิ่นเขียนให้งอกๆอยู่ตัวใดเลยถามอีกย้อนคืนถาม
ครับ
543น่ะซื้อเอาไว้โลดเด้อเลขใหญ่ว่านะ
โอ
ว่าจะไป้บอกเขาไปซื้อเลขใหญ่มันไปฟาดใส่เขาเลขเล่าเขามื้อวันพุธว่าหั้นน่ะ
อีพ่อผู้เพิ่นเสียไปบ่แม่
จักสิแม่นไผก็บ่รู้ว่าเป็นไผ
อืม
อ๋อ
มาเขียนให้สามตัวตรง
โอ
สามตัว้เม็ดเดียวเลย
อืม
มาเขียนให้
ตัวได้ก่อนแม่
543
เดี๋ยวนี้พ่อแสงแล้วยังมาหาอยู่บ่แม่ไก่
543
มาคือเก่านั่นล่ะแต่ว่ามาเลาหั้นบ่มาแบบว่า อันนั้นแต่ว่าสิแม่นผู้ใดเขียนให้ก็บ่รู้
ค่ะ
เขียนมาเขียนให้เดึกๆนอนหลับหูเมียขึ้นในความฝัน เอามาเอามาเอาสิเขียนให้คัน มาเขียนเอาเด้อเอาไปซื้อเลขใหญ่เด้อ543ว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้
บอกข้อยน่ะ ก็เลยบอกพ่อใหญ่นี่จัดไปเด้อเฒ่าซั้นดอก
จัดเลยบ่
บอกพ่อใหญ่เนียงจับไปแหน่ห่ามันมาว่าซั้นดอก
บ่
มันไปเข้าอั่นเลขลาวห่ามันมาหาเลขใหญ่
ถ้าก้อยฟันจั่งซี้มันขึ้นมากบ่แม่
คืนมาเดะ
คืนนี้เนาะ
แม่น
คันเพิ่นมาเขียนให้คักปานนี้ติ
แม่นเพิ่นมาเขียนให้สามตัวเลยสามตัวเต็มๆเลย
สามตัวตรงๆเลย
543เอาไปซื้อเลขใหญ่ไว้เด้อพะนะ
อื
อืม
ในความฝันน่ะ
ม
โอ
มาบอกน่ะ
้
เอาไปซื้อเรียกไงไว้เด้อที่แม่
เออเอาไปซื้อเลขใหญ่เด้อว่าซั้น543ตัวเดียวนั่นล่ะอย่าเอาไปหลายๆดอกพะนะ
อืม
ฝันยามมื้อคืนน่ะดึกๆฝันว่ามื้อคืนก่อนนี่ล่ะ
ฝันแต่โดนไปแม่ คืนก่อน
ถ้าตัดออกมาสองตัวแม่ไก่มักตัวใดครับ
เอาเพิ่นตัดออกมาสองตัวก็มักหาอัน44334นั่นล่ะ
โอ้มัก43
เขียนให้เด้อว่าซั้นเขียนให้เท่านี้ล่ะอย่าเอาไปหลายๆก็เอาไปแค่สามตัวนี่ก็พอแล้วมันว่าจั่
โอ้
โอ
งซี้
คือคักแท้บาด้นี่
อยู่ในความฝันน่ะ
ครับ
แสดงว่าเพิ่นมาให้โชคคักๆซั่น
FC ก็ไปกลับนำเด้อ FC
4334บนล่างไปกลับด้วย
แม่นความฝันได้เท่านั้นล่ะ
เนาะครับ
อืม
ก็เอามาทุกตัวเนาะแม่ไก่เนาะ
จ้ะ
54 53
จับทุกตัวไปกลับทุกตัวเนาะแม่กายเนาะ
อืม
หางเดียว
จังสิบ่ได้พลาด
โอ้ฟันหน่อยๆแข็งๆเนาะตัวเดียวหางเดียวเลย
ครับ
เขียนเอ้ยตัวเดียวเพิ่นมาเขียนให้ตัวเดียวเลย ว่าไปซื้อแล้วเด้อเลขใหญ่543ฟ้าวเอาไปซื้อไว้โลดว่าจั่งซี้
เลข
อืม
มื้อเช้าเขามาขายอั่น ลอตเตอรี่อยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้เอา
อืม
บ่ได้หยิบ
อืม
มีแต่พ่อใหญ่เลาหยิบไปเลขรถเลขอันใดเลาก็บ่รู้นำเลาดอก
อืมเราหยิบไว้
แต่ว่าแม่กายบ่ทันได้หยิบ
บ่บ่ทันได้หยิบ
ถ้าแม่กายซื้อแม่กายซื้อตัวใดแม่กาย
บ่ทันได้ไป ฮะ
ถ้าแม่กายซื้อแม่กายซื้อตัวใด
ว่าแม่นสิซื้อก็ซื้อว่าสิซื้อ543นี่ล่ะแต่ว่าหั้นบ่ซื้อดอก
อืมให้ FC เพิ่นซื้อ
ให้ FC ซื้อ
แม่นบ่ซื้อดอก
อืม
1 ตุลาคมนี่เนาะแม่กายเนาะเอาตัวนี้เนาะ
แม่น
ท่านฝันจั่งซี้มั่นใจบ่แม่
จ้ะ มั่นอยู่
ตุลาคม
งวดว่างหั้นเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นก็มาให้5 57
2568พี่น้อง
570มันไปออกเลขลอตเตอรี่อั่นหมุนอั่นเลขรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่พู้น
เลขหน้าเลขหลังมันบ่แม่
แม่น
อืม
มันไปออกตัวพู้น
ครับ
แต่เขาเลขหน้าเลขหน้าเลขหลัง
ให้เม็ดเดียวหางเดียวงวดที่แล้วมาให้ไป570ตัวเดียว
งวดนี้ก็บ่ให้อีกแล้วให้ต่องวดแล้ว
งวดนี้ก็มาแม่นงวดนี้ก็มาเขียนให้อั่น
หาก็สิมาคือเก่าอีกบ่แม่กาย
54 543นี่ล่ะแม่นเพิ่นมาเขียนให้ห่าย้านมันมาอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
คือฝัน หลังจากนั้นมาบ่ฝันจักเที่ยบ่แม่ไก่
บ่ฝัน มันมาแล้วก็มาบอกพ่อใหญ่นี่ว่ามานี่เฒ่าเจ้ามานั่งอยู่นี่ข้อยสิถ่ายข้อยสิอั่นแก้ความฝันให้ฟังว่าซั้นเลาก็บ่อันนั้นดอกเลาอั่น
อ่า
เลาถ่ายตั้งแต่รูปเลาล่ะ
โอ้
ว้า
ยบ่ทายเอากันเลยบ่
เดี๋ยวนี้บ่ทายแม่กายเลยบ่
บ่ทันโดนก็ อืม บ่ทันโดนก็เห็นท่านั้นทันโดนก็เฮ็ดท่านี้ว่าซั่น
อ่า
ท่าแต่เฮ็ดเป็นแต่เพิ่นเป็นวัยรุ่นพู้นน่ะเฮ็ดโอ๊ย
เออ
งึดหลายว่าซั้นดอกว่าให้
ครีเอเตอร์เนาะ
บ่อยากให้แม่กายดังตัวนี้
อืมเพิ่นว่าเจ้าบ่ลงติบ่บ่ลงบ่ลงก็บ่ต้องลงก็เลยว่า
ดังโพดเล็ก ดังโพดเล็กตัดกระแสเยอะไก่
เออ
ย้านมันตัดแล้วพะนะ
เอา บาดนี้ประชันกันบาดนี้ของแม่กายหรือของพ่อโสเนาะสิเข้าบัดนี้
เออ แต่เก่าคันฝันจั่งซี้มั่นใจบ่แม่กาย
มั่นอยู่
ของแม่กาย
แต่งวดหว่างออกอั่น ซื้อให้เพิ่นไปซื้อ570มันก็คิดว่ามันสิมาเลขใหญ่เดะ
ค่ะ
มันจั่งใดยังค่อยไปเข้าอั่น
แม่กายงวดนั้นงวดอิหยังงวด94บ่คืออิหยังมันไปลาวแล้วมันก็โง่ขึ้นมาคือเก่านี่
ลอตเตอรี่ตัวนั้นตัวนั้น
994
เออ
บ่ได้เกี่ยวดอกกับลาวน่ะ
มันคืนมาติ
994 มันก็มาออก894
อืม
อืม
เออ
นั่น
เพราะ
มันมา
แต่
ว่าเพิ่น
ออกอยู่เด้งวดนั้น
ว่าก็
ไปเพื่อนบ้านแล้วมันก็ยังโง่ขึ้นมาอีกคือเก่า
แต่ว่าก็มีมักอยู่เดะตัวหนึ่งอยู่จักสิเป็นจั่งใดจักสิแม่นบ่แม่น
มันมาออก 8849 บ่คือ 894
ครับ
มีตัวใดเพิ่ม
อั่น 870นะ มันสิแม่นบ่เท่านั้น
870
เอา870ลงน้ำบ่แม่กาย
มันเราสิตั๋วอีกก็บ่จัก
ได้มาจั่งใดแม่
ได้
870
กาย
บ่รู้คือกันว่าผู้ใดเอามาให้ก็ว่า870ก็เลยไป หาหยิบลอตเตอรี่อยู่มื้อเช้าบ่มีจักใบแผงบักใหญ่เลยบ่มี
870
ได้ยินมาบ่แม่กาย
หาแล้วบ่ได้ ฮะ
แม่กายได้ยินเสียงกระซิบมาบ่
แม่นเสียงกระซิบซุบซิบซุบซิบมาว่า เอ้าคือสิมาบอกกูดูแท้เขาว่า
870
870
เอาลง
คือให้มาแล้วตัวนั้นติ
เอาลงไว้น้ำเนาะให้พี่น้องมันตัดเอา
อืม ลงไปโลด870มีเท่านั้นล่ะมีเลขเท่านั้นบ่ปล่อยหลายตัว
ครับ 870เสียงกระซิบซึบทับซึบทับมาบ่แม่
แม่น เสียงมา
870เด้อครับพี่น้อง FC
ให้พี่น้องเพิ่นตัดเอาเนาะ ถ้าบ่มักเพิ่นบ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยัง
เพิ่นก็ถามอยู่เดะคนมาหาหมู่เจ้าบ่ข้อยบ่ได้เพิ่นบ่ได้มาโดนแล้วซั้นดอกว่ามื้อเช้าไปตลาดเพิ่นถามอยู่
ครับ
ถามจนๆอยู่
เขาเจ้าบ่เห็นโลงเด้
อืม
เจ้าบ่เห็นลง
บ่ใครได้มา
ของมาก็บ่เห็นก็เลยบ่พากันมาตั่ว
มากับปิดบ้านได้แม่
บ่หั้นช่วงเลาพาไปตึกปลาไปตึกแล้วไป
ไปติดตาม
แม่ไก่
ตึกอีกอยู่เพราะปานนั้นปลาตึกจะไปตึกแต่ปลาบ้านยาง
อืม
โอ
พอถ้าโดนก็เข้า
้
เข้า
ข้อยไปหาพญาวอจะเข้าก็เด้อไปเอากิ๊บนำพญาวอก็ไปหาพญาวออีก
อืม
โอ้พ่อใหญ่นี่
เอาแม่ย กใกล้มือได้แม่บาด
เลาล่ะบ่อยู่ซื่อๆหั้นดอก
เอา
ว่าเราสิให้
เอาบาดนี้
ก็ได้เพราะว่านั่น
543กับ 870 เด้อพี่น้อง ส่วน870
ติดตามเบิ่งว่าเรา
ตัวมักตัวชอบตัวได้แม่
ตัด
ตัวมักตัวชอบก็คือตัวนี้
43
แม่น
54343เด้อครับพี่น้อง
แม่กายฝันแม่น
เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าเราให้ตัวใดแหน่
พิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ เป็นความฝันแม่กายนะครับ ความฝันนะครับ
เนี่ยกายกับฟันแม่นเด้อพี่น้อง
ว้ายแม่นบ่แม่นก็จนว่าดัง
บ่ธรรมดา
พู้นแหล้วเนาะแม่กาย
งวดนี้แหละเราจะกลับมาดังอีกครั้งแม่เนาะ
สิกลับมาอีกดังอีกจักครั้งก่อน
อันนี้เลขความฝันแม่กายเด้อครับเด้อนี่ เอาโส จัดมาให้เบิ่ง ก่อนสิฮอดวันที่หนึ่ง
งวดที่แล้วก็ฝันว่าเขาเอาเนี่ยมาให้เต็มเรือน
อืม
อืมฝันดี
งวดที่แล้ว
ลงก่อนครับแม่ไก่
ตั่วนี้
ก็ได้
งมลงก่อนครับ พอแล้ว
พอแล้วจ้า
พ่อใหญ่นี่ก็เลาได้มาได้สามตัว
อ๋อ
งวดที่แล้วเราได้สามตัว
ตามมาจุ๊ม
ถูกอยู่ตั่วนี่
ถูกอยู่เราได้สามตัว
แม่กาย งวดวันที่1ตุลานี่ผีมาบอกตัวใดเกาะแม่กาย
อันผีมาบอก543มาเขียนให้543กับ870
อืม ผีมาบอกเที่ยหนึ่งน่ะมาเขียนให้
543 870
แม่น
อีกเที่ยหนึ่งได้ยินแต่เสียงบ่
แม่นได้ยินแต่เสียง
แม่กระซิบบอกว่าแม่
แม่นได้ยินแต่เสียงว่า870เด้อว่าน่ะเอ้าคือสิมาบอกกูหลายโตแท้ว่าซั่นดอก
อืม สำหรับแม่กายมั่นใจตัวใดบัดนี้
ว่าเพิ่นมั่นใจก็มั่นใจตัวนี้ล่ะนี่ล่ะ
ตัวใดจ้า
ตัวนี้ล่ะ
อ๋อ543กับ870
แม่น
มีแต่เลขผีบอกเด้อพี่น้อง แม่กายนี่สายผี พ่อแสงบ่มาอีกบ่แม่กาย
แม่ว่ามาก็จักสิแม่นไผยังว่าเป็นจ้อยๆสูงๆ